สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่ขู่สุขคนครับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับมาพร้อมสาวสีครับมื้อนี้เขียวกับฟ้า <laughs> บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้องอยู่ข้างกอหัวซิงไข่นี่นี่กอตะไคร้ครับเอ้า <laughs> บ่เห็นบ่เห็นมันเขียวมองนี่บ่หันลงทงครับมื้อนี้เพราะว่าทงหน้าพี่น้องก็เห็นดูแล้วนะครับเอาอันกอตะไคร้ครับหันใส่เถียงนาหน่อยจังหน่อยนะครับมามื้อนี้ตำตำไส้ตันนะครับคือบ่ตันล่ะคือจังเป็นหูอยู่
เออมันกะตันอยู่ <laughs>
<laughs> ต่อไส้ตันนะครับตำไส้ตันโอ้เป็นตะจวดขนาดมาเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่กระเทียมโทน
ใส่ใส่กระเทียมโทนใส่น้ำกระเทียมโทนผักผักอ่าผักสลัดบักแตงบักทั่วผักชีมาบ่อะไรยังห่างพี่น้องมันสิมืดก่อน <laughs> มื้อนี้ก็มาดึกแหน่จักหน่อยแหละครับกลัวว่าเท้าสิไปจัดการเอ้าตัวนี้เอาไปแตงมาพี่น้องมาเทื่อแรกที่สาวสีกินใส่ตำไส้ตันน้ำพี่น้อง
เห็นเพิ่นกินแซ่บๆ <laughs> อยากกินนำลองเบิ่ง
โอ้พุ่นน่ะแซ่บเลยเนาะอืมอาการอันเจ็บเขียวบ่าวท้าวไปหาหมอเพิ่นไปจ่ออีกแล้ว <laughs> ยังเจ็บพี่น้องพยายามมันกินแซ่บคือเก่า
เผ็ด <laughs>
อิหยังล่ะ
เผ็ดนะเนาะบ่ได้กินโดนแล้ว
ว่าสร้างว่าอืมอืมอืมยำข้างซ้าย
ยำข้างบ่ถนัดมันบ่
แม่น
ถูกใจปานใด
คือเจ็บแขวยังบ่พอพี่น้องมาอมไอ้หยังก็
อมกระเทียมบ่
กระเทียมตำกระเทียมใส่กับเกลือเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดปวดแขวนี่ตำกระเทียมใส่กับเกลือหม้องมันปวดครับเอาไปห้องๆไว้ได้ผลครับพี่น้อง
กับกินของเย็นๆบ่
แม่นบ่บางบางท่านเพิ่นก็บ่บ่ถืกเด้
อืมสิช้าแหน่จักหน่อย ยำบ่ขาด บ่ได้ซ่อมแข้วคือเพิ่นก็แข้วบ่ดีปานใดเด้อพี่น้อง เครื่อง เครื่องบดรุ่นโบราณ <laughs>
อืมฮ้อนลิ้นบาบๆพี่น้อง
แต่ตอนนี้ไง
หือ
ดีดใส่ตาซะละ
พี่น้องเห็นผักงามๆเมื่อวานเพิ่นว่า มันปลอดสารเคมีบ่ล่ะ
เพิ่น
บ่ได้ซื้อห้างพี่น้อง
เป็นผัก ผักออร์แกนิก
ผักออร์แกนิก ผัก ผักอยู่นี่ล่ะอยู่แถวๆบ้านบ่าวท้าวครับเพิ่นปลูก บ่ได้ซื้อของ เขาเอิ้นว่าจั่งใดเห็นๆอยู่ครับเพิ่นปลูก ถามว่าใช้สารเคมีบ่ก็ปุ๋ยน่ะพี่น้อง <laughs>
แต่บ่ได้ บ่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง
อืม อ้าย เบิ่ง ฮ้อนวาบๆพี่น้อง อืม ดึกน้ำไปนำพี่น้อง อืม เผ็ดจวดจ๊าดอีหลีจะบ่เผ็ดบ่
เผ็ดแล้วเนาะ <laughs> ไส้ตันโลหนึ่ง บักพริกโลหนึ่ง
หึ
เอาบ่ผักชี
หึ โอ้ อืม เอาบักแตงก่อน
อืม หือ เอาน้ำมาเลย สมัครแล้วพี่น้อง
อืม ปกติเพิ่นบ่กินนำเลยถ้าเป็น ถ้าเป็นเมนูไส้ตัน โอ้ย กระเทียมโทนลอยอ่องๆมึง อืม แข้วบ่าวท้าวคือยังเจ็บอยู่เนาะบัดนี้ ว่าสิยำคักๆโลด <laughs>
บ่ทันได้กลืนมันลงก่อนนะพี่น้องก็เลยสมัครมัน เทื่อแรกเด้อค่ะที่กินไส้ตัน ซุเทื่อมีแต่เฮ็ดให้เพิ่น พู้ท้องเจ้าบ่เด้อนี่
อืม
กินลงไปยังออก <coughs> โอ้ย ได้สมัครแล้วก็สมัครเลยเด้อบาดนี้
อืม
หือ
ยังไง ไอออกมาแห้งๆรวด อืม ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง
ขัดจังหวะพี่น้องซ้ำ
อืม
เอาหยัง
ทิชชู่
ทิชชู่บ่
อืม
อ้าวเจ้าลุยโลดเด้อบัดนี้เด้อ <coughs> โอ้ยโดนๆมากินนำเทื่อสมัครซ้ำพี่น้องเอ้ย
เบิ่งล่ะ
น้ำตาแตกน้ำตาแตน <laughs> สมัครบักพริกเบิ่งในถาดพี่น้อง
อืม <laughs>
มีตั้งแต่ในบักพริก
ถ้าบ่เผ็ดมันก็บ่จวดเลยพี่น้อง
ข้อยสิกัดบักแตงนี่ดอกค่ะ <laughs> กระเทียมโทนคือหยังคือเก่ามัน
หืม ยำบ่ได้
อืม
เพราะว่า ไปหาหมอ ไปหาหาหมอมาเพิ่นมันจ่ออีก
ไปหอมหมอบ่ <laughs>
โอ้ เผ็ดหลาย
ถึงขนาดว่าบ่าวท้าวออกปากว่าเผ็ดเด้พี่น้อง <laughs> มันหืนแม่นบ่
อืม อืมอ่อน
มันหืนลิ้นออกฮ้อนลิ้น
อืม อ่อนลิ้น
มันดาด <coughs> กระเทียมโทนกันมันก็ออก เป็นอันอันนั้นอาหารรสเผ็ดเนาะ
แม่น
มาบวกใส่กับอันความเผ็ดของบักพริกบัดนี้
เบิดไว้
ฮะ
เบิดไว้
เนี่ย โลหนึ่งพุ่นเด้
อืม
คันแขวดีสิส่ำใด
อืม เจ็บแขว เจ็บแขวก็ยังแซ่บครับ
ผักโหระพามีแต่กอใหญ่
อืม
มันหักดอกเบิดละกินนำบ่ทันเด้
เด็ดออก ไปเด็ดดอกมันออก
เด็ดดอกมันออกบ่
แม่น
เอาบ่ให้มันแก่บ่
ให้มันป่ง
บ่แล้วเด็ดดอกมันบ่บ่ปะไว้ให้มันแก่บ่
อืม ก็ พี่น้องเพิ่นบอกว่าให้ไปเด็ดดอกมันออก
โอ้เด็ดดอกมันออก
แม่น
บัดแล้วเราก็กานมันไปเสียบเอาเนาะคันเราสิปลูกเนาะ กรรไกรมาตัด
โอ้ย เบิ่งอะ น้ำตาบ่าวท้าวน้ำตาแตกน้ำตาแตนพี่น้อง จักเผ็ดบ่เผ็ด เพิ่นว่า มีพี่น้องเพิ่นว่า กินกระเทียม เขาว่ามี ฤทธิ์เป็นหยังก็เป็นกรดเป็น pH เบสเป็นด่างอิหยังล่ะเพิ่นว่า มีเปอร์เซ็นต์ในการป้องกันโควิดเพิ่นว่า
กินไปซั่นเจ้า
อืม
ข้อยฉีดวัคซีนแล้วล่ะ
หึ ฉีดก็บ่อยู่
<laughs> จักแล้ว
อืม อู้หึ่นว่ะกระเทียม
เพิ่นหักรณรงค์ให้ฉีดเนาะ
ฮะ
พี่น้องเอ้ยผู้ใดก็ผู้ใดที่มาจากต่างจังหวัดพากัน <coughs> กักตัวแหน่เด้อค่ะ <laughs> ช่วยกัน
ได้ยินแต่เพิ่นเว้าพี่น้อง จริงๆคือ ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็เดินทางกลับบ้าน แม่นครับพี่น้อง เฮาบ่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงแต่เฮาเดินทางมาจากจังหวัดที่มันเสี่ยง ก็ระมัดระวังกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแยงซอยกันนะครับ บ่มีไผอยากให้มันเป็นเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นห่วงเบิดซุผู้ซุคนเนาะ
เออเป็นห่วงทุกผู้ทุกคนนะครับคือจั่งบ่าวท้าวนี่ออกมาอยู่นาครับ บ่ต้อง อันอยู่อั่นทางใน <laughs> แออัดจักหน่อย นะครับอยู่นานี่ก็คือตื่นมาก็เห็นไร่นาครับอยู่กับกบกับเขียด อยู่กับต้นหมอกต้นไม้ไปซั่นล่ะ <laughs> พบ
แต่ว่าเราก็ยังยังต้องเดินทางไปเฮ็ดงานอยู่คือกันเนาะ
แม่นเดินทางไปเฮ็ดงานนะครับแล้วก็ พี่น้องนะครับที่อ่ามาแต่ ทางไกลนะครับมีลูกหลานที่อยู่ในโรงเรียนที่อาศัยอยู่บ้านหลังเดียวกัน
แม่น
อ่าหรือว่าไปมาหาสู่กันนะครับก็ก็แจ้งเพิ่นนะครับแจ้งทาง
แจ้งแจ้งผู้นำเนาะแล้วก็อสม
อ่าแจ้งทางผู้นำนะครับบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาเป็นคือเพิ่นสิได้หาทางป้องกันเพิ่นสิได้หาทางช่วยเหลือกันเบิ่งแยงกันนะครับเพราะว่าหยังที่เป็นมามันมันมันยาก
มันยาก
นะครับบ่ยากไผยากเบิดซุผู้ซุคนนะครับบ่นว่ายากแต่เฮือนเจ้าของยากเบิดหมู่บ้านยากเบิดตำบลนะครับอันนี้ก็ฝากพี่ตอนน้องนะครับฝากพี่ฝากน้องโอ้ทุกทุกท่านนะครับนั่นโอ้ยเทิงหุ่มหาหุ่มหาเทิงเบาเนาะเอา <laughs> ก็อยากอยากฝากพี่ฝากน้องนะครับทุกๆท่านทุกผู้ทุกคนนะครับที่เดินทางมาแต่ต่างจังหวัดนะครับหรือแม้กระทั่งไปพบปะพูดคุยกับผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดบ่แม่นว่าท่านเดินทางมาจากต่างจังหวัดคือกลุ่มเสี่ยงก็คือเฝ้าระวังครับพี่น้องเบิ่งแยงซอยกันเนาะก็ถือว่าเป็นนโยบายของหมู่บ้านถือว่าเป็นนโยบายของชุมชนเฮานะครับที่ต้องเบิ่งที่ต้องแยงกันเนาะบ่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 ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้เทิงเผ็ดเทิงยังมีอาการอยู่พี่น้องบ่เต็มที่ปานใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อสาวสีเพิ่นก็สมัครเสมียงผักก็บ่ปานใด
<laughs> โดน ๆมาพ้อบักพริกเทื่อ
หมู อืม ใส่หมูนี่เพิ่นก็กินเทื่อแรก
เทื่อแรกค่ะ
นะครับเทื่อแรกของเพิ่นนะครับแต่ว่าบ่าวท้าวนี่ว่าสิใส่ทั้งขัวบองมองถนัดครับพี่น้องเอามาเอาหันโอ้ยเจ็บจี๊ดเลย <laughs> เอาเอาบรรยากาศหันไปหาเทียงหน้าฝากพี่ตอนน้องครับมื้อนี้กินตำไส้ตัน <laughs> ขึ้นนั่น <laughs> ตำไส้ตันกรุบๆคือเก่าแซ่บๆนะครับกระเทียมโทนบ่เบิดบ่เป็นหยังนะครับเพราะว่ามันเผ็ดแห้งอีหลีแซ่บลิ้นนะครับเทิงหมูพริกเทิงกระเทียมโทนนะครับฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับคลิปนี้มักกะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ